สวัสดีเฟิร์ส งงปะ
อุ้ยเท่าไหร่อ่ะทำไมไวจังวะ
มันคือ16:09ปกติ16:09ปะ
หรอ
ไม่ใช่อะไรคืออันเนี้ยคือรายการใหม่ของเรา
หรอมีรายการใหม่แล้ว ขยันเกิน โห
เออมันเป็นคือหลังๆมาเวลากินข้าวอ่ะแล้วก็รู้สึกว่าถ้าเกิดว่ามันเป็น vlog อะไรที่แบบดูไม่ได้มีสาระมากหมายถึงว่าก็พูดไปเรื่อยๆแต่จากประเด็นที่แบบสนใจในช่วงนั้นอะไรเงี้ยที่เราไม่ได้ปกติเราจะเป็นคอนเทนต์ที่เราคิดแบบปั้งขึ้นมาใช่ไหมแล้วก็
มีหมุนด้วยแล้วล่ะ
ขึ้นเปิดปิดรายการอะไรเงี้ยก็เลยคิดว่าถ้าเกิดว่าเป็น vlog แบบ vlog back อะไรเงี้ยแต่ยังไม่รู้ชื่อนะว่าจะเป็นชื่อประมาณไหน เดี๋ยวเราค่อยคิดกันต่อปกติชอบดูไหม vlog อะไรเงี้ย
ไม่ค่อยได้ดูเท่าไหร่ครับ
อ๋อปกติไม่เสพ vlog แบบนี้เหรอ
เออไม่ค่อยดู
คือถ้าเกิดอย่างกูเลยเนี่ยมันมีสองแบบก็คือ
อืม
หนึ่งคือดูข่าว ว่าโอเคข่าวมันจะมีข่าวเศรษฐกิจข่าวแบบ สังคมเราปกติทั่วไปกับอีกอันหนึ่งก็คือก็ดูอะไรอย่างนี้ไปเลย ดูแบบไอ้นั่นพูดไอ้นี่พูดอะไรอย่างเงี้ยก็ดู เรียกว่าใช้ความบันเทิงล้วนๆแล้วก็เสพแบบ เสพความบันเทิงอะมีอยู่แค่สองประเภท
ว่า
ส่วนอื่นๆเนี่ย
ค่อยดูอะไร
ที่มันดูเป็นทางการอะส่วนใหญ่ถ้าเกิดสนใจเรื่องนั้นจะเข้าไปดู
อืมถ้าอยากดูอะไรไปดูเลย
เออคือสมมุติว่าช่วงนั้นสนใจเรื่อง ทำบ้านอย่างเงี้ยเราก็จะดูรายการที่เปิดบ้านของแต่ละคนว่าโอเคบ้านแต่ละคนเป็นยังไงเราก็จะไปดูว่าโครงสร้างเขาออกแบบเป็นยังไงวิธีการคิดหรือว่าวิธีการหาของเขาอะไรเงี้ยเพื่อจะเอามาเป็น reference อันนั้นอ่ะก็จะดูแบบนั้นแต่ถ้าเกิดว่าไม่มีเจาะจงที่จะดูอย่างอื่นอ่ะ ก็ดูอีกสองประเภทนั้นเลย ที่เปิดทิ้งอ่ะเป็นรายการเปิดทิ้งอ่ะ
นะ
เออ
กูเปิดอะไรทิ้งวะเปิดแต่เพลงอะแบบถ้าไม่ดูก็คือไม่ดูอะคือกูแค่เปิดเพลงทิ้งอะถ้าจะเปิดอะไรทิ้งสักอย่างหนึ่ง
ไม่แต่ว่า คือมันไม่ได้ผิดเพราะว่ามันจะมีอันนี้ มันจะมีนิสัยส่วนตัวที่มันติดมาอย่างสมมุติว่าอย่างรุ่นเราอย่างเงี้ยมันจะมีนิสัยที่ว่าเวลาอยู่บ้านอ่ะต้องเปิดทีวีทิ้ง
เออ ใช่
ก็คือเวลาอยู่บ้านเนี่ยเราจะได้ยินว่าถ้าไม่พ่อก็แม่เราหรือไม่อากงอาม่าปู่ย่าตายายเราอย่างเงี้ยก็จะเปิดทีวีทิ้ง
คือแม่งไม่เคยเงียบอะ
เออคือไม่ได้เปิดทีวีแบบสมมติว่าใครอยู่ช่อง3ก็จะเปิดใครอยู่ช่อง3ก็จะเปิดช่อง3อยู่ช่อง7ก็จะเปิดช่อง7อะไรเงี้ยคือ
อ่าใช่ใช่ใช่
ในสมัยก่อนอ่ะมันจะเป็นอย่างนั้นตลอดเวลา มันเหมือนกับนิสัยเนี้ยมันติดมาด้วยเพราะว่า ตื่นเช้ามาสิ่งแรกที่รู้ว่ามีคนอยู่นั่นหมายถึงว่ามีคนอยู่แล้วก็มีคนตื่นแล้วคือการได้ยินเสียงทีวี
อ่า
<laughs> อันนั้นคือสิ่งแรก
หลังๆนี่แบบเปิดทีวีไว้แต่ไม่ได้เปิดแหละดูวอลเปเปอร์แม่งเปลี่ยน <laughs> กูไม่รู้จะดูอะไรอ่ะ
แล้วก็เลยกลายเป็นว่าเออมันน่าจะติดนิสัยนี้มาเลยมั้งเอางี้ดีกว่าเราจะเริ่มนี้ก่อน เราจะไม่คิดเหมือน vlog ที่เราจะทำนะ เราคิดอะไรได้เราพูดไปก่อนแล้วกันนะเพราะว่ามันจะมีเรื่องคือทุกคนเวลาเราทำ vlog อ่ะมันจะมีหลายเรื่องที่ต้องออกแบบมากๆนะครับเพราะว่า ในเรื่องของภาพซ้ำไซส์ของภาพทุกอย่างมันเหมือนกับ มันมี pattern มาในจังหวะหนึ่ง
sequence เหรอล็อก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 
เออเออ พอ sequence แล้ว sequence ที่ภาพหลังซ้ำมากๆอ่ะอย่าง บล็อกอันเนี้ยที่เมื่อกี้ผมกำลังจะพูดถึงเรื่องหนึ่งแต่ไม่กล้าพูดเพราะว่ากลัวว่า background มันจะซ้ำหรือเราตัดไปเลยไหมตัดประเด็นแล้วออกไปก่อน แล้วลองมาทำอันนี้ก่อนเราทดลองดูแล้วก็ ลองมาดู feedback กับทุกคนว่าทุกคนชอบอะไรแบบนี้ไหม ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันคือมันมีเรื่องนี้ล่าสุด คือเมื่อวานไปตัดผมมา โอเคตัดผมของผมก็คือนานนานมากอยู่แล้วถ้าเกิดว่าเป็นเพื่อนๆกันจะรู้ว่าใช้เวลาประมาณสัก3 ชั่วโมงที่ร้านนั้นแน่นอนอะไรเงี้ย
เท่าไหร่เมื่อวาน
เมื่อวานเสร็จ3 ทุ่ม ไปถึงตอน
6 โมง
6 โมง6 โมงครึ่ง2 ชั่วโมงครึ่ง แต่ว่าเป็นปกติอยู่แล้วแล้วอ่านหนังสือจบพอดีเว้ย มันมีพอดีรอคิวตัดผมอยู่แล้วก็อ่านหนังสือจบพอดี
อ๋อ อ๋อ
หนังสือนั้นนะคือ ชีวิตเรามีแค่4,000 สัปดาห์ก็คือ 4,000 week time management for mortals อะไรสักอย่างหนึ่งหนังสือเล่มนี้เปิดขึ้นมาโอเคมันเป็นหนังสือเกี่ยวกับเรื่องของ time management แต่เปิดขึ้นมาแล้วบูลลี่การทำ time management เว้ย มันบูลลี่ว่าโอเคการที่คุณจะ productive ขึ้นเนี่ยคือคำว่า productive อะครับ scope ของมันก็คือว่าการที่เราได้ผลลัพธ์เยอะขึ้นในจำนวนเวลาที่น้อยลง เช่น ใน1 ชั่วโมงปกติเราทำงานได้เท่านี้ถ้าเกิดว่าคุณ productive ไม่ว่าจะใช้อะไรก็ตาม ผลลัพธ์มันจะออกมาได้ดีขึ้นหรือปริมาณงานที่มากขึ้น
อ่ามีเวลาเท่ากัน
อันนั้นคือหลักของการมีความ productive มากขึ้น ทีนี้หนังสือเล่มนี้ เขาก็เลยพูดถึงว่าโอเคมันเป็นสิ่งที่ถูกต้องเพราะว่าถ้าเกิดคุณ productive มากขึ้นแล้ว ผลลัพธ์หรือซ้อมงานของคุณออกมาเสร็จได้จำนวนเยอะขึ้นอาทิเช่นถ้าเกิดจินตนาการเหมือนเรามี list to do แล้วอยู่ดีเราก็จากปกติชั่วโมงหนึ่งเราเคลียร์ได้สองสามงานแล้วก็หันไปเล่นไปถ่ายมือถืออะไรเงี้ย
อืม
ในชั่วโมงนั้นถ้าเกิดคุณ productive จริงๆคุณอาจจะถ่ายทำได้เสร็จประมาณ10 to do list แต่ หนังสือเล่มนี้เปิดมาว่า สุดท้ายแล้วปริมาณงานของคุณก็เยอะขึ้นอยู่ดี
ไม่เสร็จไง
ใช่ <laughs>
แบบว่าง
พอมันเสร็จปุ๊บมันก็ต้องมีสิ่งอื่นให้ทำต่ออยู่ดีนั่นหมายความว่ามันเป็นวงจรที่ไม่รู้จบแต่ว่าสนุกมากๆนะครับผมว่ามันเป็นอีกมุมมองหนึ่งที่ เรียกว่าทำให้เรา ถ้าเกิดสรุปณตอนนี้เลยนะ ในความคิดผมรู้สึกว่ามันเป็นหนังสือที่ ให้เราลองมาทบทวนกับตัวเองก่อน ว่าสิ่งที่เราเป็นอยู่เนี่ย ด้วยปัจจุบันเนี้ยพอเราต้องการความ productive สิ่งที่ตามมาก็คือความรีบ ความรีบนี่หมายถึงว่า
เด็กนะ
เราเร่งตัวเอง เหมือนเราเร่งรถอะรอบเครื่องมันก็ทำงานหนักนั่นหมายความว่าทั้งร่างกายเราเหนื่อย และจิตใจเราก็เหนื่อย หนังสือเล่มนี้มาตบกลับแล้วบอกว่า เอ๊ะ ลองคิดดูอีกทีซิว่าสิ่งที่คุณเป็นอยู่เนี่ย มันจำเป็นต้อง overthinking ขนาดนั้นไหม แล้วชีวิตเรามันก็สั้นมากๆ แต่สิ่งที่เขาพยายาม remark ในทุกๆตอนนะครับ แต่ว่าเขาจะมีเรื่องเล่านะ ถ้าเกิดใครสนใจผมว่าเป็นหนังสือที่สนุกมากๆจริงๆนะเขา remark ไปว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดและสิ่งเดียวที่ชีวิตคุณมี นั่นก็คือเวลาปัจจุบันนี้ หมายถึงว่าณตอนนี้เท่านั้น แล้วก็ตอนก่อนปิดท้ายเล่มอ่ะเขียนว่าโอเค สิ่งที่เรากำลังพยายามพูดมาทั้งหมด จริง ๆ แล้วไม่ใช่ว่า จะไม่ให้ตัวเราเองพัฒนาหรือสังคมพัฒนา หรือว่าโลกเราพัฒนา แต่ว่า กลับมาเรื่องของการ overthinking หรือเปล่า เพราะว่าเมื่อไหร่ที่คุณคิดมากเกินไป หรือคาดหวังมากเกินไป นั่นหมายความว่า ทั้งร่างกายและจิตใจคุณก็จะเหนื่อย ถ้าเกิดว่าคุณหันกลับมาโฟกัสกับปัจจุบันได้มากขึ้น ไม่แน่บางที กิจกรรมที่คุณทำอยู่ มันอาจจะดีขึ้นเอง โดยที่ mental health หรือว่าจิตใจเรามันดีขึ้นด้วยก็ได้ หนังสือเล่มนี้พยายามบอกเรื่องนี้ แต่ว่าเอาจริงๆนะ พอหลังๆมาหมายถึงว่าพอเริ่มลองทำ
อืม
แล้วก่อนหน้านี้คือไปบวชมาด้วยใช่ไหมสิ่งที่ตอนนั้นวัดบวรที่ได้จากการเรียนมา ก็คือการที่คุณอยู่กับปัจจุบันขณะ คือโอเค เราเรียกว่าการพิจารณาในปัจจุบันขณะเราแล้วกัน ในสิ่งที่มัน pop up ขึ้นมา
สติ
ขึ้นมา มันก็ค่อนข้างทำให้เราทำทุกอย่างเหมือนเดิม แต่แค่เราไม่ใจร้อนเท่าเดิม มันทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่ได้เร่ง แต่ทุกอย่างมันจะค่อยๆเป็นแบบ
อ๋อ
step step ไปอะไรเงี้ย กับสิ่งที่สองก็คือว่าการที่เราจะฝึกในการพิจารณา คือฝึกพิจารณาโดยที่เราไม่ได้ไปมีการตัดสิน คือเราไม่ได้ตัดสินเลยว่าเราคิดแบบนั้นทำไม คิดแบบนี้ทำไม แค่เฝ้ามองมันเฉยๆว่าโอเค มันมีสิ่งนี้ขึ้นมา ก็จบแล้วก็ปล่อยผ่านไป ที่สิ่งนี้ขึ้นมาปล่อยแล้วก็จบผ่านไปอะไรเงี้ย คือหลังๆก็จะมีเทรนด์ในเรื่องของการ meditate ใช่ไหมครับ หลายๆคนก็จะแบบฝึกสมาธินู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย ผมว่ามันก็เป็นเรื่องที่ดีนะ ตอนนี้ก็คือใช้วิธีการพิจารณาลมหายใจ เพื่อให้ระยะยาวในการโฟกัสเราอะคือมันได้ยาวขึ้น แล้วก็อีกอันหนึ่งตอนนี้ที่กำลังทำอยู่คือ ไม่ว่าจะเดินกินข้าวหรือว่าใช้ชีวิตปกติในทุกๆวันเนี้ยจริงๆมันก็สามารถพิจารณาได้ แล้วเราก็จะค่อยๆพิจารณา ลดอัตราการเร่งลงแล้วก็พิจารณาลง พอเข้าใจไหม ไม่เข้าใจก็ข้ามไปเลยครับสวัสดีครับแต่งหน้ากันเลย
ของใหม่ของใหม่
ของเก่าแล้วครับแต่แค่
ของเก่าแต่เพิ่งมาใช้
แต่ไม่ได้เอามาใช้ครับ
อ๋อนึกว่าเวอร์ชัน นึกว่าเวอร์ชัน3แล้ว
คือของมีทั่วบ้านมีทุกอย่างบนโลกใบนี้
เชื่อค่ะ
อยู่ที่จะใช้ไหมใช่ไหม
แต่ไม่เคยได้ใช้อะไรสักอย่าง
ผมทำตามคุณมา2 อาทิตย์แล้วครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดิเดี๋ยวดิ
ว้ายผมทำตามคุณ พอถ่ายปุ๊บผมเลยอ่ะ
ผมจะหงุดหงิดแล้วครับผมว่าหิวข้าวมาก
ผมเฉยเลยอ่ะ
เดี๋ยวขอแต่งหน้าเสร็จก่อนเดี๋ยวคุยกันทำนึงก่อนเนี่ย
อืม
คือเขาเห็นว่าเราอะแบบว่าทำได้แล้วไงเราก็อยากทำบ้าง
ฉันทำตามเธอหมดเลยถ้าเธอไม่มกไม่โกหกฉันฉันต้องขึ้น
คือข้าวที่เรากิน
เธออาจจะไปฉีดสเตียรอยด์ก็ได้ใครจะรู้
โอ้โห ไม่มีครับเพราะเราพยายามทำ healthy ที่สุดผมเอาจริงๆผมใช้เวลามา2 เดือน พี่ปอนใช้เวลากี่เดือนครับ
อืม จริงจังที่กินมานานแล้วแต่ไม่จริงจัง
เอาแบบจริงจังอะ
2 อาทิตย์
โอ้ย
เฮ้ยมีกำลังใจป่ะ
ใจร้อนไปปะเนี่ยแต่ว่าถ้าเกิดว่าเห็นจาก result อะ
อืม
มันก็ถือว่าเป็นไปได้นะพี่ปอน
ปอนขออีก2 อาทิตย์เพราะเรามีสัญญากันว่าเราจะไปวิ่งกันที่ปารีส
แบบถอดเสื้อ
เออที่เราจะวิ่งแบบถอดเสื้อ
ถอดเสื้อเลย
จะมีเวลาเหรอ
ใช่
ยังไม่ได้ลีนเลยงั้นนะต้องลีนก่อนเลย
จะมีเวลาเหรอ
ใคร
ปารีส เข้าไปดูก็เวลาเข้าไปดูกีฬาก็หมดเวลาแล้วมันเถอะ
ฟัน ดับฝันมา
ก็จริงๆอะปอน
ตอนนี้
อืม
เพื่อนเพื่อนเพื่อนบอก
ดูจากนี่
อุตส่าห์จะได้เห็นแบบว่าวิ่งถอดเสื้อ
ปอนดูจากตารางเวลาแล้วอะ
จบ
อัน unsubscribe ละ เพราะว่าไม่เห็นละ
เออ ไม่อาจจะแบบก็แบบแต่จริงๆก็คือจะเห็นดูสคริปต์อะอยู่แบบในสนามกีฬาแบบ
เตรียมจะถอดเสื้อเชียร์
อืม
ทุกสนาม โอ้โห
ทำทำไมอ่ะ
เออเพื่ออะไรวะเมื่อก่อนเป็นคนกินแอลกอฮอล์หนักมากอันนี้ยอมรับ
คือ
ยอมรับว่าใครก่อนเขาถาม
แล้วคือผมก็มีกินแอลกอฮอล์ถูกไหมแต่ทีเนี้ยพอเราเริ่มจริงจังอะเราก็เลยไปคำนวณเว้ยสรุปมันคืออะไรรู้ป่ะ
อืม
แคลอรี่จากแอลกอฮอล์มันมาจากสองทาง
อืม
หนึ่งคือจากตัวมันเองสองคือจากเปอร์เซ็นต์ของแอลกอฮอล์ โอเคสมมุตินะถ้าเกิดเทียบ เบียร์อย่างเงี้ย
อืม
คือมันจะมีแคลอรี่ของมันเองก่อนเป็นสารตั้งต้นไม่ว่าจะเป็น70
อืม
100 120 แคล
อืม
150 แคลเงี้ย
กำลังจะไปกินเลยวันนี้
แล้วมันก็ต้องเอาไปคูณกับแคลอรี่ของเปอร์เซ็นต์แอลกอฮอล์อีกทีหนึ่งยิ่งเปอร์เซ็นต์สูงแคลอรี่ก็ยิ่งสูงขึ้นเช่นกัน สมมุติไวน์12กว่าเปอร์เซ็นต์เงี้ยก็จะเอาไปคูณอีกทีหนึ่ง คือมันไม่ใช่จบแค่ว่าโอเคแบบอันนี้แบบ100แคลเงี้ยมันไม่ใช่นะคือ100แคลคุณต้องเอาไปคูณกับปริมาณแคลอรี่อีกทีเปริมาณเปอร์เซ็นต์แอลกอฮอล์อีกทีหนึ่ง หนักกว่าเดิมอีกแสดงว่าแก้วที่คุณกินนั่นนะก็คือการวิ่งทั้งหมด3 ชั่วโมง
อ๋อมาก
คือพี่ปอนเขาอะ เวลาเราทำงานเขาอะ
ก่อนด้วยซื้อร้านสังฆภัณฑ์ที่เชียงใหม่
ถือว่าแบบ เป็นเกียรติมากนะเพราะว่าปกติเขายุ่งมากแล้วก็แบบ
หรือจะเอาไปเอง
ทำให้แบบหลากหลายผู้คนนะ
เธอฉันทำอยู่เธอคนเดียวค่ะ
แต่มันมีเคล็ดลับอันหนึ่งของเขาก็คือว่า ถ้าเกิดซื้อเสื้อผ้ามาแล้วว่าห้ามแกะป้าย เพื่อนๆ ห้ามแกะป้ายพวกเราดูป่ะเพราะว่าเวลาไปใช้กันก็จะดูใหม่ตลอดเวลา
ฉันอยากให้เธอดูใหม่ตลอดเวลา
แล้วคือล่าสุด
อ๋อเข้าใจแล้ว
คือนะ แล้วที่แบบว่าทุกคนก็ทักก็แบบเอ้ยไม่แกะป้ายเหรอไม่ครับไม่ครับ คือเรารู้ไงว่าแบบ แล้วมันมีป้ายเราก็ไม่กล้าแกะเขาเลย
เป็นเราส่งไปให้อะไรเงี้ยไม่กล้าบ้า
ไม่แกะเลย
สำหรับเจมส์แกะได้ทุกอย่าง
ไม่แกะเลย
จริงแกะได้ทุกอย่างเลยครับ
อ่ะอันนี้ให้ดูนี่ไม่ได้ไปพูดเล่นนะกางเกงก็มีป้ายนะนี่ให้ดูนี่ เห็นไหม
ไม่จะบอก
เห็นไหมป้าย เสื้อก็มีป้าย
ของอันนี้ของเธอคนแรกเธอเจิมตัวนี้แกะไปแล้วเพราะเธอใส่แล้วไง
คือจบงานแล้วเดี๋ยวเราต้องไปหมายถึงว่าจบงานอีเวนต์แต่ว่าเราต้องไปลงเสียงต่อ นี่ก็เป็นบรรยากาศแบบ ให้ดูไหม เฮ้ยทำไมให้ดูอย่างเงี้ยแสงใส สวัสดีครับ บ๊ายบายทุกคน ครับไปนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ ดูแลสุขภาพด้วยนะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ ขอบคุณครับอะไรครับได้ครับพี่ครับพี่ สูงขึ้นไหมวะเฟิร์ส
สูงเราไม่ได้ตัดข้างบนปะเราตัดแค่ที่มันยื่นออกมาวะ
ใช่วันนั้นเราลองตัดแค่นี้ แต่นี่ก็เลยมาหน่อยนะ นี้เราต้องใช้แบบปากกาขีดไปไหมเหมือนตอนเด็กๆอะเราวัดความสูงตัวเองอะ
ดินสอดินสอ
เพราะไอ้มันสูงขึ้นไหม
สูง
สูงแค่ไหน
มันก็ แต่ก่อนมันเตี้ยๆเองนี่แต่ก่อนประมาณนี้อยู่ มันสูงขึ้นนะป้าใส่ปุ๋ยรอบที่สองแล้ว
แต่ปุ๋ยรอบสองเหรอ เดี๋ยวต้องเอา โอ้ยโตไวๆนะลูก
อืมโตมันโต
โตอยู่เนาะ เพราะชีวิตเรา สายอินฟลู เฟิร์สครับ จริงๆเราต้องล้างไอ้ตัวเครื่องปั่นอยู่นะเนี่ย แต่จะให้ดูนี่กัน
อะไรวะอ่อนเนาะ
ใช่ข้างบน
ที่บอกอะนะ
ใช่มันเป็นของ Bravo เดี๋ยวผมขออนุญาตแบบ ออกตัวไว้ก่อนนะว่าผมไม่ใช่ expert ทางด้าน เรื่องการแบบสกัดกาแฟเพราะว่าจริงๆเพิ่งเข้าวงการมาแล้ว กาแฟเนี่ยก็เพิ่งกินตอนโควิดนี่แหละว่างๆไม่มีอะไรทำแล้วมีช่วงหนึ่งใช่ไหมถ้าเกิดทุกคนจำได้ว่ามันเป็นช่วง โควิดอะแล้วก็ทุกคนก็ไปซื้ออุปกรณ์ดริปอะไรกันมาเต็มไปหมดเลยแล้วผมก็เป็นหนึ่งในนั้นที่แบบเฮ้ย มันก็น่าซื้อดีนะอะไรเงี้ยเราก็ซื้อมาแล้วก็ลองชิมกาแฟเดียวที่กินก็คือเป็นอเมริกาโน่เย็น ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยได้อิทธิพลมาจาก ไอ้เฟิร์สแอดแมวของเรานะทุกคน ทีนี้พอเราแบบมีพื้นที่มีบ้านมีอะไรอย่างงี้ใช่ไหม ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าเรามีเครื่องแบบทำกาแฟ เจ๋งๆสักอันในบ้านอ่ะมันก็น่าจะแบบ เฟี้ยวดีนะอะไรเงี้ยแล้วพอเข้าวงการไปแล้วอ่ะโอ้โห เยอะมาก เยอะมากในที่นี้นี่หมายถึงว่าทั้งความรู้พื้นฐานต่างๆนานาอุปกรณ์ทั้งหมดที่คุณต้องใช้ในการสกัดกาแฟเพื่อสกัดกาแฟออกมาให้ดีที่สุดอะไรเงี้ย คือถ้าเกิดว่าย้อนกลับไปในวันที่แล้วที่เราพูดถึงแบบ ไอ้เรื่องความสุขแล้วไอ้หนังสือเล่มนั้นน่ะผมเพิ่งไปเจอมาว่ามันมีความสุขอยู่ประเภทหนึ่งที่เราไม่ต้องการได้ผลลัพธ์หรือวัดผลอะไรเลยอะไรเงี้ยมันจะเป็นความสุขที่แบบคุณได้ทำอะไรของมันคนเดียวอะไรเงี้ยแล้วก็นี่ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่ผมทำแล้วแบบ โอเคคือไม่ได้อยากจะแบบทำไปแล้วแบบไปแข่งกับใครหรือว่าอะไรอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนกับพอเรา ได้ใช้เวลากับมันแล้วก็ ก็ happy ดีอ่ะ มันก็เป็นมุมอีกอันหนึ่งที่แบบ ดู happy อย่างเงี้ยผมก็ต้องไปซื้อถ้วยเซรามิกใช่ไหมแล้วก็มันเพิ่งมี research ออกมาว่าถ้าเกิดคุณฉีดน้ำในปริมาณกาแฟ 18 กรัมต่อน้ำ 0.38 มันก็จะได้ผลลัพธ์ของการสกัดกาแฟออกมาอีกแบบหนึ่ง ที่ extraction มันจะดีกว่าอะไรเงี้ยซึ่งก็ ยังไม่รู้ด้วยนะว่าเป็นไงก็ลองเอามาเล่นดูแต่ชอบเครื่องนี้อย่างนึงเดี๋ยวให้ดู มันจะมีตรงนี้ คือถ้าเกิดเรายืนมองอะ เราจะเห็นว่าแบบเห็นปะ มันจะมีน้ำไหลๆอยู่อย่างนี้ ชิมแล้วบอกด้วย เดี๋ยวต้องเปลี่ยน ดีหรือแย่กว่าเดิม
หายไปเยอะเลย
มันบางเนาะ
อืม
อันนี้เป็นเรียกว่าเป็นการทดสอบแล้วกันนะยังไม่ชัวร์ว่า มันจะออกมาเป็นยังไงเพราะว่าตอนนี้ที่เราทำกันแล้วก็ คุยกันแบบ เพราะว่าตอนนี้ที่เราทำกันแล้วก็คุยกันแบบมั่วๆซั่วๆนะครับก็ เอาเป็นว่า ยังเดาไม่ออกเหมือนกันว่าคุณเฟิร์สคนนี้เขาจะตัดออกมาเป็นแบบไหนแต่ถ้าเกิดว่าชอบหรือว่ายังไงก็แล้วแต่ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์มาด้วยนะครับว่าถ้าเกิดชอบ vlog ที่แบบพูดไปเรื่อยแบบนี้ซึ่งถ้าเกิดแบบนี้เนี่ยผมชอบเลยเพราะว่าช่วงนี้ผมมีเรื่องที่อยากจะเล่าให้ฟังอะเยอะมาก แล้วก็คิดว่ามันก็น่าจะสนุกนะ ฝากด้วยนะครับหมายถึงคนนี้ ฝากตัดด้วยครับ บ๊ายบาย